ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปกันนะครับตอนนี้ช่องของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านความรักให้กับชาวราศีธนู ช่วงครึ่งเดือนหลัง มกราคมปี 2562 นี้เรามาเริ่มดูกันเลยครับ โอเคครับราศีธนูตอนนี้นี่ก็ดู อบอุ่นมั่นคงดีนะครับและอยู่ จะรักใคร่กันอย่างรุนแรงด้วยแหละความรักที่มีกันอยู่ตอนนี้ เจ้าชะตาตอนนี้เป็น The World ครับ มองได้ หลายแง่แง่แรกก็คือ คุณมีความสุขสมบูรณ์ในความรักณเวลานี้เลย คุณมีความพร้อมทางด้านครอบครัวมีคู่ที่อบอุ่นมีครอบครัวที่อบอุ่น หรืออีกแง่หนึ่งก็คือตัวคุณเนี่ย เพิ่งจะจบอะไรมาครับเพิ่ง มีอะไรบางอย่างจบไปจากชีวิตความสัมพันธ์ของคุณ ทุกอย่างหรือไม่ก็มันเพิ่งจะมี ความสำเร็จ complete ขึ้นมาครับตกแต่ง ตกลงเป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้ โดยพื้นฐานทั้งหมดแล้วเนี่ยคุณก็เป็นคนที่ ใช้เซนส์ทางด้านความสัมพันธ์คุณเหมือนกันนะตัวคุณก็เป็นคนมีเสน่ห์มีความคิด ที่ลึกซึ้งแล้วก็มองความรักที่ ค่อนข้างจะละเอียดละออครับ คุณ คิดทางความรักเยอะเหมือนกันนะ อาจจะวางแผนความรักไว้อย่างดีมากเลย ก็ด้วยความหวังที่จะให้ความรักมันดีแหละคุณเลยต้องวางแผนนะครับ ความสัมพันธ์ณเวลานี้ ความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นของคุณตอนนี้ คุณก็ดำเนินมันไปอย่างกันเต็มที่นะ ไม่ปล่อยให้ ความรักมันจะล่มสลายไปจากใจคุณง่ายๆนะ ตอนนี้คุณก็ เรียกว่าเป็น ฝ่าย คุณเฝ้ารอนะคุณเฝ้ารอ ตั้งรับในความสุขที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณเลยอ่ะ เนี่ยคุณดำเนินการทางความรักอย่างเต็มที่เพราะว่าคาดหวังว่าจะมีสิ่งดีๆในความรักเนี่ยเข้าหาในชีวิตรักคู่ของคุณนะ คุณตั้งรับอยู่ คุณหวังจะได้สิ่งดีๆครับแล้วมันก็มีแนวโน้มที่จะดีนะ The Star มาเนี่ยไพ่ใบนี้สวยมากผมชอบนะ คือ มันมีความหวังความฝันลึกๆในใจที่เกิดขึ้นมา เนี่ยมันนำพาแสงสว่าง ถึงอนาคตที่เรารู้สึกมันจะเดินทางไปด้วยกันเนี่ย ความสัมพันธ์ที่เราจะเดินทางกับมันเนี่ย เรารู้สึกดีมากเลย เนี่ยครับในอันนี้ดีมากในแง่คนโสดเลยคือคุณมีเห็นช่องทางทางความรักอนาคตทางความรักของคุณเนี่ยคุณมีหนทางไปที่ดีมากครับคุณมีแนวทางที่จะไป ความสำเร็จความหวังเนี่ยมันเกิดขึ้นในใจคุณอย่างเต็มเปี่ยมเลย เรียกได้ว่าความรักนี้ตอนนี้ยิ้มให้คุณแล้วครับ ปัญหาที่ผ่านมานี่อาจจะเป็นเรื่องที่ว่า คุณคงเฝ้า ทนติดอยู่เฝ้ารอในปัญหาความสัมพันธ์เดิมๆมานานหรือไม่ก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าคุณก็ หยุดนิ่งรอมากเกินไปอ่ะเนี่ยคุณหยุดคิดรอมานานมาก เนี่ยทั้งสองใบเลยเป็นไพ่ของการหยุดรอทั้งนั้นเลยอ่ะ เนี่ย ก็ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเห็นความหวังที่เกิดขึ้นในใจคุณแนวโน้มที่ดีขึ้นมาแล้วอ่ะ ก็อยากให้คุณลุกมาทำอะไรบ้างนะครับลุกมาดำเนินการทางความรักบ้างอย่าเป็นฝ่ายตั้งรับตั้งรออย่างเดียวเท่านั้น มัวแต่นั่งวางแผนอยู่เฉยๆอ่ะแต่ไม่ทำอ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกครับ ลุกมา active นะครับเพื่อความรักที่ดี นะครับบทสรุป ความรักครั้งเนี้ยเรียกได้ว่า รักมากแล้วก็ดูแล้วมีความหึงหวงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันมากเลยนะ เนี่ยเดวิลก็มาเนี่ยความลุ่มหลงความหึงหวงมาเต็มเลยครับจัดได้ว่า มีความรักหลงไหลกันมากเลย จะมองว่าดีก็ดีจะมองในแง่ร้ายก็คือ อยากให้มันมีความสมดุลในความรักด้วยนะครับอย่าให้มันหนักไปทางใดมากเกินไปลุ่มหลงมากเกินไปเนี่ยสุดท้ายผลเสียอาจจะ จบไม่สวยแน่นอนนะครับ หนทางมาดีแล้วอยากให้ลดความรู้สึก ความรักที่รุนแรงลงกันนิดนึงนะครับ ขอให้โชคดีครับชาวราศีธนู ต่อไปเราจะมาดูให้กับคนโสดกันนะครับ Tower คนโสด อันนี้ มองสองแง่ก่อนเลยนะครับที่ผมก็รู้สึกได้ เนี่ยจะมีโอกาสเข้ามานำความหวังในชีวิตรักของคุณเข้ามาอย่างกระทันหันเลยจู่ๆคุณก็จะได้พบรักเนี่ยคุณเข้ามาให้คุณเลยคุณตั้งรับอยู่แล้วคุณก็ ความรักเข้ามาหาคุณอย่างกระทันหันโดยที่คุณตั้งรับแทบไม่ทันเลย นี่คือทางแรกนะครับแล้วก็ ความรักครั้งนี้แต่ว่าคุณก็ยัง คงรักษาท่าทีอยู่นะยังเก็บความรู้สึกเอาไว้ เก็บความรู้สึกเอาไว้เป็นเหมือนเนี่ย ราชินีพระจันทร์คนนี้เก็บท่าทีเอาไว้แล้วก็คิดวางแผนทางความรักอยู่แต่ว่าในใจเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความสุขสมหวังมั่นคงเลย เนี่ย หนึ่งเหรียญก็ดูความรักครั้งนี้ก็เข้ามาดีแล้วก็มั่นคงดีแล้วก็ จบด้วย10ถ้วย คือสวยงามมากอะเป็นความรักที่สุขสมบูรณ์จริงๆนี่คือทางแรกเลยนะครับหรือถ้าหากว่าคุณคนโสดที่คือ มีคบกันมาแล้วเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาอะไรเข้ามากระทบกระเทือนความสัมพันธ์ของคุณอย่างกระทันหันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าพวกคุณก็ ยังคงมั่นคงแล้วก็เก็บความรู้สึก รักษาสถานการณ์ความรักของคุณไว้ได้อย่างดีอ่ะ เนี่ยความรักของคุณก็ยังมั่นคงแล้วก็รักกันดี คือยังสวยงามทั้งคู่กับไพ่ คนโสดดูดีมากเลยครับโชคดีนะครับชาวราศีธนู ต่อไปเรามาดูให้กับคนมีคู่กันบ้างครับ แต่กับคนมีคู่นี่ เรียกได้ว่า ประคองในความรักนะครับคือมันเป็นความรักที่มีความสุขสมบูรณ์อยู่ในตัวอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่า ความรักที่มันมีมานานเนี่ยช่วงโปรโมชั่นก็อาจจะหมดไปกันบ้างครับก็เลยแบบ มีจังหวะมีปัญหาที่เสียไปนิดหน่อยแต่ก็เป็นเรื่องปกติครับชีวิตคู่มันความรักจืดชืดไปนิดหน่อยแต่ก็ต้องพยายามรักษาซ่อมแซมนะครับ เนี่ย ความรักของคุณตอนนี้มันมีแนวโน้มของการ เคลื่อนไหวไปเรื่อยๆอาจจะเคลื่อนจาก สิ่งที่ไม่ดีไปทางที่ดีได้นะ หรือว่าอะไรที่เคยดีๆอยู่เนี่ยก็อาจจะไปทางที่ไม่ดีอาจจะมีอะไรมากระทบกระทั่งความสัมพันธ์ของคุณได้ ในความสัมพันธ์คุณอาจจะถึงจุดที่แบบว่าเดินทางมาสู่ความน่าเบื่อหน่ายหรือเปล่า ความรักมันอาจจะเริ่มช่วงนี้อาจจะเริ่มจืดจางกันลงไปรักกันน้อยลงมากไปนิดนึงเนี่ย อาจจะเริ่มมีความรู้สึกอะไรเข้ามาแย่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนิดๆแต่ว่าคุณก็ ยังคงยึดมั่นใน สถาบันครอบครัวคุณอยู่นะครับ คุณก็ยังคงแบบว่าลุกมาเป็น นักกิจกรรมทางความรักที่ดีอ่ะยังลุกมาแก้ไขเพื่อดำเนินการความรักมันให้ยังสมบูรณ์แบบ อย่างน้อยก็เพื่อรักษาสถาบันครอบครัวพวกคุณนะครับ ถึงแม้ว่าในใจเนี่ย ความรักมันจะยังไม่เติมเต็มความสุขให้กับคุณได้อย่างเต็มที่นะ แต่ว่าคุณก็ยังคงอยู่ตรงจุดนั้นแล้วก็ ทำหน้าที่ ในความสัมพันธ์เป็นคู่รักที่ดีกันต่อไปครับ โดยที่ ความรักก็อาจจะไม่ได้ สูงพุ่งปรี๊ดมากแต่ว่ายึดความมั่นคงของครอบครัวเป็นหลักไว้ก่อนนะครับยึดครอบครัวเป็นหลักเอาไว้ ครับก็ขอเอาใจช่วยสู้ๆนะครับสำหรับชาวราศีธนู หากชีวิตคุณดีอยู่แล้วก็โอเคไปครับแต่ถ้ามีปัญหาก็ ยึดมั่นทางครอบครัวไว้นะครับครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ